จากการสำรวจนะคะของ ที ซี Career Asia นะคะ ซึ่งเขาค่ะมีการเปิดให้โหวตนะคะ สาวสวยหนุ่มหล่อประจำเอเชียค่ะ ว่าปีนี้นะคะใครจะเป็นที่สุดของปีค่ะ แน่นอนค่ะว่าสาวลิซ่า Blackpink ของเรานะคะ ก็ได้อันดับที่หนึ่งค่ะ เป็นสาวงามใบหน้าสวยที่สุดในเอเชียนะคะ ถือได้ว่าค่ะปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะคะ สามปีซ้อนค่ะที่ครองตำแหน่งอันดับที่หนึ่งนะคะ ก็ปรบมือรัวๆให้กับน้องลิซ่าค่ะส่วนอีกสามสาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจนนี่ โรเซ่ และก็จีซูค่ะ ต่างก็ไม่น้อยหน้านะคะ พวกเธอค่ะติดอยู่ในท็อป สิบ ด้วยเหมือนกันนะคะ โดยเจนนี่ค่ะอยู่ในอันดับที่ห้านะคะ ตามมาด้วยโรเซ่ค่ะอยู่ในอันดับที่แปดนะคะ ด้านจีซูแบล็คพิงค์ค่ะก็อยู่ในอันดับที่เก้านะคะ ก็สวยๆกันทุกคนอ่ะนะ ก็ติดท็อป สิบ กันไปหมดเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทางฟากฝั่งผู้ชายค่ะ เขาก็มีการเฟ้นหาหนุ่มหล่อด้วยเหมือนกันนะคะ และท็อป สิบ ก็มีนะคะ ทางชายสี่คุณค่ะ แล้วก็เซียวจ้านะติดอยู่ในนั้นด้วยนะคะ อยากจะรู้ไหมเอ่ยว่าพวกเขาได้ที่อันดับที่เท่าไหร่นะคะอ่ะแอดมาเฉลยเลยแล้วกันนะคะ สำหรับชายสี่คุณค่ะ ซึ่งก็เคยเป็น mentor นะคะ ในรายการ Youth with You ร่วมกันกับน้องลิซ่าค่ะ เขาก็ติดอยู่ในอันดับที่สามนะคะส่วนหนุ่มหล่อเซียวจ้านค่ะ ปีนี้ต้องบอกว่าเขาก็มาแรงมากๆเลยนะ ในประเทศจีนเนี่ยโด่งดังมากๆค่ะ ก็คว้าอันดับที่หนึ่งไปครองนะคะ แถมหนุ่มหล่อคนนี้นะคะ เขาก็เป็นพรีเซนเตอร์นะ ให้กับนมจนกัวลี่นะคะ เช่นเดียวกันกับน้องลิซ่าด้วยนะคะอ่ะก็เอาเป็นว่านะคะทั้งคู่นี่ก็มีความเกี่ยวข้องนะคะ กับน้องลิซ่านิดนึงนะ ก็คือเคยร่วมงานกันนั่นเองนะคะอ่ะก็เอามาฝากแล้วกันค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นลำดับนะคะ หนุ่มหล่อสาวสวยนะคะ ทั้งสิบอันดับเลยแล้วกัน เดี๋ยวก็ดูตามตัวเลขเนี่ยนะคะ แอดจะปล่อยไหลไปนะ แล้วก็ดูค่ะ มีทั้งสิบอันดับนะ มีใครกันบ้างนะคะค่ะก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า